ไม่ได้ติดต่อคุณครูไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะพ่อเขาเหมือนทักมาในข้อความเราก็มาบ้างแต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ส่งเสียเลย
ความหวังที่จะได้ชีวิตใหม่ของน้องเตย หนูน้อยวัยสี่ขวบ ดูแลคุณยายตาบอด หนุ่มกรรชัยและสรยุทธประกาศกลางรายการขอเป็นผู้อุปการะ ส่งเสียจนเรียนจบ ท่ามกลางน้ำใจของคนไทยนับล้านที่พร้อมช่วยเหลือ จากกรณีที่น้องเตย หนูน้อยวัยสี่ขวบ เด็กหญิงหัวใจแกร่ง คอยทำงานบ้านดูแลคุณยายวัย หกสิบแปด ปี ซึ่งตาบอดทั้งสองข้างตามลำพัง ใครมาเห็นแล้วก็ต้องรู้สึกจุกอกภายหลังจากที่เรื่องราวของน้องเตยถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนไทยใจดีเข้ามาสอบถาม และอยากช่วยเหลือน้องเตยเป็นจำนวนมาก ซึ่งยอดเงินบริจาคล่าสุดก็พุ่งทะลุหลักล้านไปแล้ว หนุ่มกรรชัยบอกว่าพร้อมอุปการะน้องเตยและส่งเสียให้จนเรียนจบ หรือหากขาดแคลนในด้านใดก็ยินดีช่วยเหลือ ส่วนสรยุทธก็แสดงเจตนารมณ์ไปในทางเดียวกันผ่านรายการว่าพร้อมส่งน้องเตยเรียนจนถึงระดับปริญญาเอกได้หากน้องต้องการ สำหรับเรื่องที่มีคนสงสัยว่าพ่อแม่ของน้องเตยไปไหน คุณยายได้ชี้แจงว่าพ่อของน้องเตยไปทำงานที่ต่างจังหวัดและไม่เคยส่งเงินมาให้ ก่อนที่คุณพ่อจะติดต่อผ่านสื่อหนึ่งว่าตัวเองไม่เคยทิ้งลูกและยังคอยซื้อของมาฝากให้น้องบ่อย แต่ครูอุ้มครูประจำชั้นของน้องเตยก็ออกมาโต้กลับถึงเรื่องนี้
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้ติดต่อมาโดยตลอดค่ะเพราะว่าหนูกับน้องเนี่ยหนูน้องเพิ่งเข้ามาตอนนี้คืออาทิตย์ที่สามเขาอาทิตย์ที่สี่อาทิตย์ที่สี่ที่รู้จักกันน้องมาจากคนแล้วไม่ได้ติดต่อคุณครูไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ
ไม่รู้จักกับพ่อน้องเลย
ไม่ได้เพิ่งเพิ่งรู้ตอนพ่อเขาเหมือนทักมาในข้อความเราแล้วเราเราเพิ่งอ่านเมื่อวาน
อ๋อ
แล้วก็อ่านแบบชีวิตประวัติยาวมาก ประมาณว่า ก็ก็มาบ้างแต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ส่งเสียเลย
ตอนนี้ตอนนี้มีคน ที่ว่าจะส่งเรียนนะครับ ชัดหรือยัง
ยังค่ะเขาก็ยังคนคนที่โพส คนที่โพสไปอ่ะเขาก็เขาก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาอีก พี่สรยุทธขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆเลยหนูมันก็เป็นความฝันของหนูที่มันเป็นจุดประสงค์ของหนูที่อยากช่วยเด็กคนนี้จริงๆเพราะหนูไปเห็นแล้วเด็กเด็กลำบากมากจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าด้วยแบบว่าคนทักมาเยอะแล้วหนูก็ต้องปฏิบัติหน้าที่สอนหนูก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ที่จะแบบตอบตอบคำถามหรือว่าให้สัมภาษณ์ทางไหนอะค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณพี่สรยุทธมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ